ใส่ไม่เหนียป๊อกไป
<laughs> เธอ พี่ใหญ่น้องวัน จะหาเมียใหม่โอ้ย บอกตอนไหนผมยังไม่พูดเลย ไม่มาขึ้นผมตะคอกใส่เมียผมเข้าไปนอนได้แล้วเร็วๆอย่างนี้ ผมก็เลยปิดไลฟ์ไปเลย พ่อใหญ่มี พันยายังคะ
อ่านไม่ทัน
พี่ใหญ่มีพันยายัง
มีแล้วครับ
ยังนะเอ้ามีแล้ว ไม่ได้กลัวเมียนะครับผม จะไปกลัวทำไมเมียไม่ใช่
เมียไม่ใช่แม่ พูดไปสิกาพูดเปล่าเมียดูไลฟ์อยู่
<laughs> เหรอ เหรอ
เมียเองดูไลฟ์พี่อยู่
ไม่ผมดูอยู่พี่ใหญ่ผมพยายามดูโปรไฟล์เมียผมอยู่
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ เนี่ยบังคับให้มานั่งอยู่ในร่ม จะหาเมียคนไทยกล้าเหรอ คนเดียวให้รอดก่อน
<laughs> ดูคลิปพี่ใหญ่ตลอด ดูตลอดเลยพี่ใหญ่เคยโพสไหมพี่ใหญ่ไม่เคยโพสคลิป TikTok เลย พี่ใหญ่โพสไหม
โพส
โพสนะ
บ้าง
โพสทุกวันนี้
ยังครับยังไม่ทานข้าวข้าวเที่ยงยังไม่ทานนี่เขาเขียนว่าอะไรภาษาเขมร
เธอไอเก้ อ๋อทำอะไรบอกคุยเล่ยังโพสคุยเล่ ยังครับยัง
สวัสดีครับ นอนครับนอน ว่า
เดี๋ยวผมขออนุญาตช่วยเขาดับไฟก่อนนะ
ที่ไหน
หัวทอง
ไฟไหม้
สองหลังแล้ว
เอาไป
ที่ไหนนะ
ภูเขาทองไฟไหม้
บางบัวทอง
ภูเขาทอง
ใหญ่
พื้นที่เขา
ไปด้วยไหมพี่ใหญ่
ไม่ต้อง
ไฟไหม้บ้านเลยเหรอ
ไลฟ์บ่อยผมบอกตามตรงนะผมมาหัดไลฟ์ที่เนี่ยครับนะ จากวันเนี่ยสอนผมไลฟ์ แต่ก่อนผมไม่เคยไลฟ์เลย เนี่ย มาหัดไลฟ์ที่นี่ครับ วันพาไลฟ์ แล้วผมก็ได้แฟนคลับเพิ่มขึ้น นะครับ
พี่ใหญ่นั่งดิ
ก็เดี๋ยวถ้าเสร็จงานเนี้ย
หาอะไรมานั่ง หาโต๊ะมานั่งดิ
ไม่รู้จะไลฟ์กับใครเนี่ย นะ ไลฟ์เรื่องอะไรดี
ต้องทุบอาคารอีกเพิ่มไหมพี่ใหญ่จะได้ไม่ต้องเสร็จงานได้อยู่ด้วยกัน เนี่ยอาคารข้างๆ ต้องไปทุบเพิ่มนะ ได้อยู่อีกสักเดือนหนึ่ง เสียพระทอง
ไปวันสอนผมเนี่ยจนผมไลฟ์เป็นเนี่ย
เดี๋ยวผมไปโค้งผมเสร็จก่อนผมจะไปทุบอีกลังหนึ่ง เจาะเสาให้ล้มเลย จะได้อยู่ยาวๆ
ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามเดี๋ยวเสร็จงานที่จะพยายามไลฟ์ทุกวัน นะแต่ไม่รู้ว่าจะไปเจอวันตรงไหนกันเนี่ย
โอ้ใครจะมาเรียกอาจารย์วันเนี่ยไม่เอา
วัน
ไม่เอาแล้วอาจารย์หมดไปเยอะ
<laughs>
ไม่ต้องเรียกเลยผมอายนะอย่างนี้ ตายแล้ว ไม่ต้องเอาหนวดมาให้ผมนะ ไม่ผมขึ้นคอมเมนต์ใหญ่แล้วไม่เห็นหน้าคนแล้ว
ได้หมอเขาบอกให้ไลฟ์ชีวิตประจำวัน ได้ถ้างั้นจะลองหัดไลฟ์ดูนะครับ ที่บ้านผมเลี้ยงสุนัขเนาะเลี้ยงอลาสกันใจแอนตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
ทำไมไม่เห็นนะผมไม่เห็น
นะติดตามหน่อยนะครับเดี๋ยวจะ ไปให้รู้จักกับลูกสาว เป็นอลาสกันใจแอน
พี่ยายจะไล่ให้ดูหมานะครับ <laughs> ไล่สดให้ดูหมา
ไลฟ์ให้ดูมา <laughs> ไลฟ์หมาให้ดูแบบน่ารัก
จะไล่สด ครับโอ้น่ารักมากเลย
มีใครชอบเลี้ยงหมาไหมครับในนี้ นะ ผมเลี้ยงหมา ตัวใหญ่ น้ำหนัก40 โลแล้วตัวเบ้อเร่อเลย นะเป็นสุนัขนำเข้า